ก็เช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ เผยภาพร่างนะครับ อ้างว่าเป็น iPad รุ่นที่ 8 ดีไซน์เหมือน iPad Pro มีรายงานเผยภาพร่าง iPad รุ่นใหม่อาจจะเป็น iPad รุ่นที่ 8 ซึ่งใช้การออกแบบเหมือน iPad Pro ทั้งใช้ต่อจอเต็มขอบไร้ปุ่มโฮม มีเซ็นเซอร์ที่กล้องหน้า รองรับ Magic Keyboard นะครับ มีข้อมูลเผยมาจากสารอันหนึ่งนะครับ เป็นภาพร่าง iPad รุ่นใหม่โดยระบุว่าเป็นภาพร่างของ iPad รุ่นที่ 8 ซึ่งตัวเครื่องโดยรวมแล้วดีไซน์เหมือน iPad Pro นั่นเอง ข้อมูลระบุว่าตัวเครื่องใช้เป็นแบบเต็มจอนะครับ จอเต็มขอบ 10.8 นิ้ว ไร้ปุ่มโฮม ไม่มี Touch ID แต่เมื่อไม่นานมานี้เราได้เห็นคู่มือของ iPad Air รุ่นใหม่ที่ชี้ชัดว่าอาจมี Touch ID ที่ปุ่ม Power ด้านบน จุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของภาพนี้คือ มีเซ็นเซอร์ที่กล้องหน้าซึ่งมีไว้สำหรับ Face ID ก็ได้ ซึ่งนอกจากนี้นะครับ ยังมีการอ้างถึงสเปคด้วยว่าจะมาพร้อมกับพอร์ต USB-C ไมโครโฟน 4 ตัว ลำโพงแบบคู่ กล้องหลังตัวเดียวไม่มี LiDAR เหมือน iPad Pro รุ่นปี 2020 รายงานเผยว่า iPad รุ่นนี้รองรับการเชื่อมต่อ Magic Keyboard และถ้าหากใช้ตัวเครื่องทรงเดียวกับ iPad Pro ก็จะรองรับ Apple Pencil รุ่นที่ 2 ด้วย ซึ่งในตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าภาพร่างตัวนี้เป็นของ iPad รุ่นใดกันแน่ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลลักษณะดังกล่าวเผยแพร่ออกมาว่าเป็นของ iPad Air 4 แต่รายงานนี้บอกว่าเป็นของ iPad รุ่นที่ 8 ซึ่งต้องลองดูกันต่อไปนะครับ ซึ่ง Apple เปิดตัว iPad Air เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาในปี 2019 และเปิดตัว iPad 7 เมื่อกันยา 2019 ซึ่งถ้าหากดูไทม์ไลน์แล้วจะพบว่าปลายปีนี้ Apple ได้เปิดตัว iPad รุ่นที่ 8 มากกว่า แต่หลายๆรายงานบอกว่าอาจจะได้เป็น iPad Air ใหม่ในช่วงปลายปีนี้ หรือไม่ก็ช่วงมกราหรือมีนาคมปีหน้า พร้อมกับ iPad mini นั่นเอง สำหรับนี้ช่วงข่าวไอทีคงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ